คืนนี้แล้วนะครับกองเชียงกีเลนผยองทุกคนนะฮะจะได้ชมการถ่ายทอสดฟุตบอลเอฟซีครับรอบแปทีมสุดท้ายระหว่างทีมคูเวตเอฟซีกับทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะครับนี่คือภาพบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะหลังจากที่ขุนพลกีเลนพยองของเราได้เดินทางมาที่สนามออคูเวตสปอร์ตครับสนามของทีมคูเวตเอฟซีซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้เราจะใช้ทําการแข่งขันกันนะครับ ต้องบอกว่าไม่เดินทางมาถึงนะฮะสภาพสนามของที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยละครับถึงแม้ว่ามันจะไม่เรียบก็ตามทีแต่โดยปริมาณแล้วก็ถือว่าเป็นสนามที่80%จัดว่าโอเคครับในส่วนผู้เล่นของทีมืองทองก็ได้รับข่าวดีนะฮะเมื่อนักเตะบาดเจ็บร้ายต่อหลายคนนั้นฟิตซ้อมกลับมาได้แล้วละครับไม่ว่าจะเป็นดัสกอนทองเหาที่มีการลาจากการรับใช้ทีมชาติก็ น่าจะดีขึ้นในเกมที่จะถึงในช่วงค่าคืนนี้รวมไปถึงพิชิตพงษ์เฉยฉิวที่มีอาการบาดเจ็บค้นขานีบก็ค่ำคืนนี้น่าจะเป็น11ผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอนเช่นกันครับจักรพันธ์พรใสาอาการป่วยไข้หวัดก็เริ่มดีขึ้นฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณซื้อคาริโซจะหยิบ ผู้เล่นคนไหนมาลงเล่นนะครับส่วนเดอะกอร์ดับบี้ฟอลเลอร์ฮะแฟนคลับหลายคนอาจจะต้องเอาใจช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าอุณหภูมิที่คูเวตเนะ่เมื่อวานที่ผ่านมาอยู่ที่45-47องศาด้วยกันครับถือว่าร้อนถึงร้อนมากเลยละฮะไม่แน่นะครับเดอะกอร์ดบี้ฟอลเลอร์อาจจะลงมาเป็นตัวสำรองซึ่งอาจจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่าที่จะลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงนะฮะทีเด็ดทีขาดของเขาอาจจะช่วยทีมเมืองทองของเราได้ในช่วงท้ายของเกมการแข่งขันครับเดี๋ยวเราจะไปฟังพี่เป้โรนลัลดสซื้อวาจาร์จาาร่วไป พูดถึงความพร้อมของทีมมงทองของเราก่อนที่จะเจอกับทีมคูเวตอีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงนี้ครับแชมป์จางประเทศไทยเนี่ยมีทีเด็ดพอที่จะ,จะใช้จะให้บทเรียนทีมคูเวตเอสซีเรามีสมาธิเราโฟกัสกับเ,เกมของเรารูปแบบการเล่นของเราที่เราได้เตรียมพร้อมไว้ถึงเราจะขาดผู้เล่นที่ดีที่สุดทีมอย่างทีลิลินแดงดาแล้วก็เซนเตอร์เชสไรมันนะครับผมเชื่อว่าเรามีดีพอที่จะมาทำผลง,งานที่ดีเอาแต้มกลับบ้านแล้วก็เอาประตูกลับบ้านผมเชื่อว่า เราไมลุ้นแล้วก็รอต้อนรับเขาอย่างเต็มที่ที่บ้านเรานะครับก็อย่างที่ที่โค้ชพูดไปนะครับ <c oughs> ผมว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่องนักเตะเจ็บนะครับ <c oughs> แล้วก็ป่วยด้วยกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันมากเหลือเกินนะครับก <c oughs> ว่า47องศาเนี่ยช่วยทำให้การปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับเรามีนักเตะที่ที่เป็นไข้แต่ขณะเดียวกันก็เป็นข่าวดีที่พิชิตพงเนี่ย พร้อมแล้วนะครับพานุพงศ์ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กวินน่าจะลงสนามได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราเรามีทีมดีพอที่จะต่อกรกับเขาที่นี่นะครับถึงสภาพอากาศจะจะไม่เป็นใจก็เราก็ตามนะครับก็คือตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไ,ได้ได้จากพักหนึ่งแล้วแล้วก็คือก็สภาพร่างกายตอนนี้ก็ประมาณ95%แล้วครับก็คิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผม คือการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเป,เป็นงานที่ยากอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมาเล่นในสภาพอากาศที่ไม่คุ้นเคยแล้วก็ที่คูวเวตนี่อากาศร้อนมากประมาณ40กว่าองศาก็ก็ทำมันมันส่งผลต่อสภาพร่างกายเราสักสักหน่อยแต่ว่าคือพวกเราก็ต้องเล่นด้วยแทคติกที่ทโค้ชวางไว้ทําให้จะจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นครับผมคือต้องคือต้องเล่นเต็มหน่ยเปอร์เซ็นต์ทุกเกมแล้วก็คือยังไงก็ก็จะเต็มที่กับมันแล้วก็คือมันมี2แมตช์แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกที่ต้องมาเยือนก็อยากจะทําผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็ คือเอาเอาผลสกรอเนี่ยไปเล่นในแช์ที่2บ้านเราใช่ไหมเราต้องทำเต็มที่คือคือพยายามไม่เสียประตูถ้าเป็นเวลาก็พยายามจะยิงเขาให้ได้ก็เพื่อจะเล่นในบ้านเราให้ง่ายมากขึ้นครับผมก็ดีครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แต่ก็ต้องต้องเช็คสุขภาพคือในการซ้อมทุกครั้งก็ก็ต้องเช็คต้องใส่เครื่องเครื่องเครื่องวัดหัวใจระดับการเต้นของใจก็ก็ต้องต้องเช็คตัวเองตลอดแล้วก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายตัวเองเป็นไงคือก็ต้องส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองกินอาหารให้ครบ สามมือ้ออะไรเงี้ยแล้วก็การพักผ่อนก็เป็นสิ่งสำคัญก,ก็พักผ่อนตลอดก็ประมาณ80 9สานะสำหรับผมณตอนนี้เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ฟิต100เซะเลยแล้วก็ห่างเกมไปเกมที่เป็นทางการก็ห่างไปนานมีแค่แค่แบบขุนเครื่องอก่อนมา3นัดแล้วก็แค่นั้นก็ณตอนนี้ก็ไม่ไม,มีอะไรไม่มีความกังวลไม่มีอะไรคือเรามาเล่น มาเล่นณนะที่ที่คูเวตก็เป็นครั้งแรกของ,ของ,ข,องของทีมเราผมว่าทุกคนก็รู้ว่ารู้ศักยภาพของทีมเราเองแล้วก็รู้ว่าจะต้องเล่นกับผู้ต่อสู้ยังไงก็ผมว่ารู้เขารู้เราผมว่ามันมันก็ดีแล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าการมาเยือนต้องเล่นกันยังไงก็นับชั่วโมงรอได้เลยครับคุณผู้ชม เลยอ,อีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจทีมคุณพลเกรงผิวของเร,เราก็จะลงทำสึกเกมสำคัญในฟุตบอลเอฟซีครับรอบไปทีมสุดท้ายแล้วนะฮะยังไงก็ต้องช่วยส่งแรงใจและแรงเชียร์ไปที่ประเทศคูเวตกันเยอะนะครับถึงแม้ตัวจะไปไม่ได้แต่ถ้าเราสนใจไปถึงก็ไม่แน่นะฮะเราอาจจะได้ผลการแข่งขันที่ดีออกมาจากสนามอ,อัลคูเวตสปอร์ตคลับก็เป็นไปได้ครับและที่สำคัญนะครับในเกมที่2ที่ยามฮ่าเซเดียมก็รวมพลังกันไปขยม่ม ให้เขาพ่ายแพ้กับบ้านไปอย่างชอกช้ำที่สุดครับอย่าลืมนะฮะให้กำลังใจกันค่ำคืนนี้ด้วยครับ